พอเพียงเรานี่ล่ะค่ะ
เกษตรพอเพียงเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ แต่กี้ก็เฮ็ดงาน อั่น ไอ้โรงงานคือกันค่ะแต่กี้ ก็มันน่า ไอ้ มันนั่นเฮ็ดไปเฮ็ดมามันนั่นอยากกลับมาบ้านน่ะค่ะ กลับมาบ้านก็ เออ มาเฮ็ดเกษตรนะคะ อยู่ไอ้โรงงานมันก็วุ่นวาย
บรรยากาศ
แม่นค่ะ วุ่นวายแล้วก็ไอ้สารเคมีพวกนั้นมันก็หลายนะคะ ถ้าบ่มีเวลาให้ อั่น ไอ้ปลูกเกษตรแนวที่ว่ามันยากมันนั่น ให้หันมาปลูกไผ่ก็ได้ค่ะ เพราะว่าปลูกง่ายแล้วก็ทนนำค่ะ ทนแล้งทนฝนนำค่ะ
ดูแลง่าย
แม่นค่ะ บ่ได้ใส่ ใส่สารเคมีนะคะ ได้ทั้งขายได้ทั้งกินค่ะ
โอ้สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้น้องน็อตพาพี่น้องเฮามาชมคนปลูกไผ่เลี้ยงปลาครับ ปลูกไผ่เลี้ยงปลาสองปีก็ได้ผลครับนี่ ได้ผลแบบง่ายๆครับทำเกษตรผสมผสานแบบง่ายๆ พิกัดแปลงนี้ก็จะอยู่บ้านดอนเจริญครับ บ้านดอนเจริญ ตำบลบ้านตูม อำเภอนาจรวย จังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นแปลงของคุณพี่อุทัยบุตรโทหรือว่าพี่แตนครับนี่เจ้าของแปลง
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เกษตรทำสวน <laughs> สวัสดีครับพี่แตนครับ
<laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> เฮ็ดเฮ็ดเกษตรนี้มาสองปีแล้ว
ค่ะ
มีแหล่งน้ำมีแหล่งอาหาร
ค่ะ
มีข้าวมีปลา
แม่นค่ะ มีหมดเลยค่ะ
มีเบิดเลย
ค่ะ
มีความสุขนำบ่ครับ
มีค่ะ
<laughs> เฮ็ดมาสองปีนี่ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ค่ะ ก็ได้ผลผลิตนะคะ ได้ส่งไอ้ตลาดแล้วก็มีคนไอ้นั่นไปขายนำตลาดแล้วก็มีคนนั่นซื้อนะคะ
ครับพอได้ขายได้อยู่ได้กิน
แม่นค่ะ
เอาเฮ็ดอิหยังแหน่ครับนี่
ก็คือปลูกไผ่ค่ะ แล้วก็เลี้ยงปลา ปลูกข้าวค่ะ
ปลูกไผ่เลี้ยงปลา
ค่ะ
ปลูกข้าว
ค่ะ
มีอยู่มีกิน
แม่นค่ะ
มีปลากิน มีข้าวกิน
แม่นค่ะ
มีแกงหน่อไม้
ค่ะ <laughs> ครบค่ะ
<laughs>
<laughs>
ของกินครบเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้แต่ว่าเย็นสำบายดีครับนี่ครับเอาพื้นที่ทั้งหมดจากไรครับพี่แตน
ค่ะ พื้นที่ปลูกไผ่กับขุดสระนี่ก็ประมาณสองไร่นี่ล่ะค่ะสองไร่กว่าๆนี่ค่ะ
ประมาณสองไร่กว่าๆ
ค่ะ
เฮ็ดมาสองปี
ค่ะ
อันนี้คือป่าไผ่เพิ่นสองปีนะครับพี่น้องครับเอาแต่ก่อนหน้านี้นี่พื้นที่เป็นจังไดครับ
เป็นไอ้นาค่ะ แต่กี้เป็นพื้นที่ปลูกข้าวค่ะ
เป็นพื้นที่นา
ค่ะ แบบว่าปลูกข้าวมันบ่ค่อยได้ ข้าวบ่ค่อยงามน่ะค่ะ ก็เลยพอดี อั่น เพิ่นมาเพิ่นก็เลย อั่น แต่กี้เพิ่นสิปลูกไอ้นั่นน่ะค่ะ ปลูกบักนาวก่อน แต่กี้พื้นที่ตรงนี้ บักนาวบัดนี้ อั่น มันไอ้ คือมันบ่ค่อยมีคนดูแลน่ะค่ะ เพิ่นก็บ่ค่อยได้อยู่ มันเทิงได้จะโรคได้นั่นน่ะค่ะ ก็เลย เพิ่นก็เลยไอ้ ไอ้ตัดสินใจเพิ่นก็เลยโละ โละบักนาวออก เพิ่นก็เลยมาหันมาปลูกไผ่น่ะค่ะ เพราะว่ามันบ่ได้ใช้ไอ้แบบว่าสารเคมีหลายน่ะค่ะ
ครับ ปลูกบักนาวแล้วบ่ค่อยมีเวลาดูแล
แม่นค่ะ
ก็เลยเลือกมาปลูกพืชที่มันสามารถมันทนทาน
ค่ะ ดูแลง่ายค่ะ
โอ้ดูแลง่าย
แม่นค่ะ
ครับครับโอ้โหมีปลูกไผ่อย่างแน่ครับพี่แตน
ไผ่กิมซุงกับไผ่ ไผ่เลี้ยงค่ะ
ไผ่กิมซุงกับไผ่เลี้ยง
ค่ะ
จักก่อแล้วครับนี่
อันนี้ก็ประมาณ น่าจะประมาณเจ็ดสิบกว่ากอบ่ค่ะ น่าจะเกินไอ้ประมาณนั้นล่ะค่ะ
ครับโอ้ร่มเย็นดีเนาะครับ
ค่ะ
สวนไผ่ร่มเย็นนี่ครับมีหอดผักไชยาผักไชยาไว้แต่ใส่หนึ่งปลาเนาะพี่เนาะ
แม่นค่ะ
วางหันไปตักปลาดุกมาได้สองตัวแล้ว
<laughs>
แล้วแรงแล้วมือนี่ <laughs>
แล้วอยู่ <laughs>
ครับโอ้สานี่คือเฮ็ดดีเฮ็ดงามแห้งแต่ละครับนี่
ค่ะ
ความความกว้างความยาวปานใดล่ะครับ
กว้างเพิ่นไอ้สี่เมตรบ่ค่ะ โอ้ย ไอ้จักเมตรเพิ่นไอ้ให้เขาจกช่วงนั้น
กว้างยาวดีเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ยาวอุดรูดไปอยู่ครับนี่
ค่ะ
ลึกปานใดล่ะครับพี่
ลึกสองเมตรค่ะ กับเมตรห้าสิบ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นอั่นช่วงระหว่างอั่นเมตรห้าสิบกับสองเมตร
อืม
น้ำตื้นกับน้ำลึกน่ะค่ะ
ครับมีสองระดับ
ค่ะ
ตรงนี้ได้ครับเป็นอิหยังนี่เป็นคอกหยังครับนี่พี่
อ๋อ คอกไว้ไอ้เฟืองค่ะ เฟืองเวลาไอ้นั่นค่ะ เวลาไอ้เฟืองมันเหลือจากไอ้ที่ว่างัว งัวกินไอ้แล้วน่ะค่ะ เศษมัน ก็เลยเอามาไอ้ใส่นี่เพื่อเป็นไอ้ปุ๋ยเป็นอาหารปลาให้ปลามันนั่นน่ะค่ะ
ครับให้มันเกิดแพลงก์ต้น
แม่นค่ะ
เกิดไล่แดงให้ปลา
ค่ะ
โอ้มีปลาหยังแน่ล่ะครับอยู่ในสานี่
อยู่นี่มีปลานิล ปลานิล ปลาตะเพียน ปลากดค่ะ
มีปลาหลากหลาย
แม่นค่ะ
ครับ
ปลากินพืชน่ะค่ะ
แล้วก็ตรงนี้เป็นแหล่งน้ำพร้อม
ค่ะ
สูบน้ำให้เขาพร้อม
ค่ะ
มีเครื่องสูบน้ำพร้อมพร้อมเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ มีพร้อมเลยค่ะ
ได้สูบน้ำพร้อมเลย
ค่ะ
มื้อนี้พี่แตนว่าสุฟังสูบน้ำไปใส่เขาพอดี
ค่ะ <chuckles>
น้ำก็เลยเริ่มบกเนาะครับเนาะ
ค่ะ ๆ
แสดงว่าหน้าหน้าเฮานี่สิบ่ขาดน้ำ
ค่ะ
เพราะว่ามีแหล่งน้ำพร้อม
ค่ะ แม่นค่ะ
สูบน้ำใส่เขา
แม่นอยู่ค่ะ
ใส่เบิ่งครับบ่แห้งแล้งเลยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
มีสระมีน้ำมีเขามีปลาครับนี่ น้ำเต็มให้หน้าอีหลีครับนี่ครับพี่น้องครับ บางมองนี่ปลูกเขาเราบ่ค่อยมีน้ำใส่ว่ามันแล้งเนาะพี่เนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
เพราะว่าบ่มีแหล่งน้ำ
ค่ะ เพราะว่าไอ้ต้น ไอ้ความคิดของเพิ่นคือจกสาช่วงนี้แล้วมันติดนาข้าว ติดนาข้าวแล้วเราปลูกไอ้เกษตรแบบสวนไผ่ เราสิได้สูบแหล่งน้ำตัวนี้มาใช้น่ะค่ะ ยามมัน อั่น แล้งน่ะค่ะ
โอ้คือว่าเรามีสระน้ำเราอยากสูบใส่ป่าไผ่ก็ได้
ได้ค่ะ
ให้ไผ่เราออกนอกฤดูก็ได้
ได้ค่ะ
โอ้คือดีแต่ครับใส่เราไปเบิ่งระบบน้ำของพี่แตนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไดสองตัวเลยเนาะครับพี่
ค่ะ สองตัว ตัวนี้จะสูบลง อั่น ไอ้ไปใส่หญ้าน่ะค่ะ หญ้าให้งัว แล้วก็ลงป่ายางช่วงหน้าแล้งว่าหั้นน่ะค่ะ
ครับ
ก็ส่วนใดตัวนี้คือจะเอาสูบลง อั่น ไร่นาค่ะ
โอ้ครับครับมีสระน้ำแล้วก็ทำว่างไว้ไดสองตัวเลย
ค่ะ
ตัวหนึ่งก็สูบไปเปิดใส่หญ้าให้งัวเรา
ค่ะ
โอ้ดีเนาะครับเนาะ
จะรกแหน่เด้อ <laughs> ยังบ่ทันได้ตัดอยู่
<laughs>
<chuckles>
ครับเว้าซื่อๆเลยที่เลือกมาปลูกไผ่นี่เพราะว่ามันดูแลง่ายเราปล่อยถิ้มไว้มันก็บ่เป็นหยัง
แม่นค่ะ แล้วก็ดูแลรักษาง่าย บ่ได้ใช้ อั่น ยา บ่ได้ใช้ไอ้นั่นค่ะ สารเคมีน่ะค่ะ
ครับทำเกษตรแบบง่ายๆโอ้ครับครับคือว่าก่อนหน้านี้ก็ปลูกบักนาวมาแล้ว
แม่นอยู่ค่ะ ปลูกบักนาวค่ะ ปลูกบักนาวบัดทีนี้ อั่น มันไอ้ใช้ยาหลาย มัน อั่น บ่มีคนฉีดให้น่ะค่ะ
ครับนี่บ่ครับแหล่งน้ำ
แม่นอยู่ค่ะ
ของพี่แตนนี่ก็จะมีซ้ำกิ่งไผ่ขายเป็นอีกเล็กๆน้อยๆเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เอาช่วงนี้มีมีกิ่งไผ่จำหน่ายนำบ่ครับ
ช่วงนี้ยังค่ะ กำลัง เพิ่นว่าเพิ่นกำลังจะให้เฮ็ดอยู่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
กำลังจะชำ
แม่นอยู่ค่ะ
อ๋อเฮาชำกิ่งขายไปเล็กๆน้อยๆพอได้เสริมกัน
แม่นอยู่ค่ะ
โอ้น้ำสางบ่ครับนี่
บ่ค่ะอันนี้มันเป็นไอ้บ่อไอ้เจาะบาดาลน่ะค่ะ
โอ
อ๋ออันนี้ก็คือเอาซัมเมอร์ลงน่ะค่ะ
้ ครับ ซับเมิดลง
ค่ะ
น้ำอยู่สาแห้งก็ดูดจากซับเมิดไปนำบ่ครับ
แม่นอยู่ค่ะ
อยู่นี่ได้มีทำหน่อไม้นอกฤดูบ่ครับ
อันช่วงนี้ยังค่ะ
ครับ
เพราะว่าไอ้ช่วงที่ว่าไอ้แฟนบ่อยู่นี่อยู่ผู้เดียวน่ะค่ะมันนั่น
ครับ
หลายอั่นอย่างน่ะค่ะ
เฮ็ดบ่ไหว
แม่น <laughs>
<laughs> ครับครับอ๋อนี่ไผ่เลี้ยงขึ้นล่ำล่ำน้อยดีแท้ครับนี่ไผ่เลี้ยงบ่ครับ
ค่ะไผ่อันนี้ไผ่เลี้ยงน่ะค่ะ
โอ้ไผ่เลี้ยงเป็นแต่หน่อพ่อลวกเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นี่ครับล่ำ
อันนี้ค่ะหน่อมันกำลังไอ้นั้นค่ะ
อืมครับครับโอ้หน่อบ่บ่ใหญ่เกินไปบ่น้อยเกินไปเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ไปได้พันธุ์มาแต่ไสล่ะครับนี่
อันนี้ค่ะสุไอ้สั่งซื้อนำไอ้ไอ้พี่ตู้ค่ะสวนไอ้ตรงข้ามกันนี่ค่ะ
โอ้ สั่งซื้อมาจากสวนอันอาจารย์ตุสวนเกษตรเพชรแพรวา
ค่ะเพราะว่าอั่นพอดีช่วงนั้นอั่นบอกให้เพิ่นฟังว่าอยากได้อั่นไอ้ไผ่น่ะค่ะพอดีเพิ่นว่าเพิ่นว่ามีเพิ่นก็เลยเอามาให้น่ะค่ะ
ครับ อืมครับครับเอาบัดนี้ก่อนหน้านี้สิได้มาเฮ็ดเกษตรพี่แตนไปจั่งใดมาจั่งใดครับ
โอ้ <chuckles> แต่กี้อันนั้นอยู่โคราชเด้อค่ะมาเป็นลูกไผ่อยู่นี่ค่ะ
อ๋อ
อยู่โคราชอยู่อำเภอเสิงสางน่ะค่ะส่วนมากก็อยู่เสิงสางก็เฮ็ดเกษตรคือกันค่ะก็เป็นปลูกบักแตงปลูกทุกอย่างน่ะค่ะที่ว่าไอ้เป็นเกี่ยวกับเกษตรน่ะค่ะก็เลยพอมาอยู่นี่พอดีอั่นเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้อยากเฮ็ดแบบเกษตรผสมผสานน่ะค่ะเพิ่นก็เลยอั่นลองก่อนตอนแรกก็ว่าลองลองปลูกบักนาวสักพักก็มันโรคมันหลายแล้วก็บ่บ่มีคนอั่นฉีดยาฉีดนั่นใช้สารเคมีหลายน่ะค่ะ
อืม
เพิ่นก็เลยหันมาปลูกไผ่น่ะค่ะ
ครับก็เลยได้หันมาปลูกไผ่
ค่ะ
มีโรคมีหยังนำเขาบ่ล่ะครับป่าไผ่นี่
ก็มีค่ะแต่ว่าอั่นพอฝนตกมาใส่แล้วมันก็ไอ้นั่นเองค่ะเดี๋ยวมันก็หายส่วนมากสิเป็นเพลี้ยไอ้เกาะดำดำนำนำกิ่งแค่นั้นค่ะ
อ๋อ ครับครับมันดูแลง่าย
ค่ะ
ขายกิ่งก็ได้ขายหน่อก็ดี
ค่ะ
ลำก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้
ค่ะส่วนของอั่นลำของกิมซุงนี่เอาไปอั่นเผาถ่านก็ได้ค่ะ
บ่ครับ
แม่นค่ะเพราะว่าเคยลองที่ว่าตัดแต่งกิ่งนี่ค่ะก็เอาไปเผาถ่านน่ะค่ะใช้
โอ้ครับครับแต่ว่าลางผมเห็นลางหม้องเพิ่นเฮ็ดอีหลีเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
เอาอั่นลำไผ่มาเผาถ่านเกิดประโยชน์อีก
ค่ะค่ะ แม่นค่ะ
บ่ได้ถิ้มจักส่วนเลยกอไผ่นี่
บ่ค่ะ <chuckles>
<laughs> โอ้ ป่าไผ่กิมซุง แต่ว่าร่มเย็นดีดีเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ร่มเย็นดีครับนี่ แต่ว่าเท่าที่สังเกตว่าคันหม้องใดต้นไผ่มันเริ่มใหญ่แล้วหญ้ามันสิบ่ค่อยเกิดเนาะครับเนาะ
ค่ะ แต่กี้นั่นหญ้าหลายอีหลีค่ะ ช่วงนั้นที่ว่าปลูกใหม่ใหม่ บัดพอไอ้ไม้ไผ่ไอ้เริ่มใหญ่ปึ๊บมันก็เริ่มคุมแหน่ค่ะ ก็มีก็ส่วนมากก็สิมีพวกหญ้าคานี่ค่ะ
ครับ แต่ว่าหม้องนี้นี่ไผ่บ่ทันได้ใหญ่มันก็เริ่มมันจะก็จะมีหญ้าแหน่เนาะครับเนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
หม้องนี้กอไผ่มันเริ่มปกคลุมแล้วหญ้าเริ่มหายเลย
ค่ะ
ปลูกไผ่นี่เราได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังช่วยเขาบ่ครับ
ใส่อยู่ค่ะ ใส่ปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอก ใส่ช่วงไอ้ ไอ้ประมาณ ช่วงไอ้ประมาณเดือน เดือนกุมภาเดือนนี้ล่ะค่ะ แล้วก็รดน้ำค่ะ
ครับ ใส่ช่วงต้นปี
ค่ะ
ครับครับ อันนี้คือไผ่สองปีเนาะครับเนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
อ๋อ ไผ่สองปี คือก่อใหญ่ไวแท้ล่ะครับนี่ เอาไว้กอหนึ่งนี่จักลำครับของพี่แตนเฮ็ดนี่
กอหนึ่งอันนั้นที่ว่าเอาไว้ก็ประมาณสี่ลำห้าลำนะคะ พอตกปีปึ๊บก็ตัดแต่งกิ่งเอากิ่งไอ้เอาลำตัวเก่าออกนะคะ แล้วก็ปล่อยลำใหม่ที่ว่าแข็งแรงแหน่ไว้
ครับ อืม นี่ก็เริ่มมีหน่อแล้วเป็นจั่งใดครับช่วงหน้าฝนจั่งซี้หน่อเขาเป็นราคาอยู่บ่ครับ
ค่ะ ก็บ่ค่อยอันนั้นปานใดค่ะ แต่ว่าก็พอได้น่ะค่ะ
พอได้จับ
แม่นอยู่ค่ะ
พอ
พอได้ อั่น ใช้นำเพิ่นอยู่ค่ะ
ครับ อย่างน้อยน้อยล่ะคือว่าเราได้กินแกงหน่อไม้
ค่ะ <chuckles>
<laughs> แกงหน่อไม้ครับ และแกงหน่อไม้ต้มปลาเนาะครับเนาะ
เพราะว่าปกติอะปีหนึ่งเขาจะ อั่น แต่งกิ่งเทื่อหนึ่งน่ะค่ะ แต่งลำ
โอ้ แต่งกิ่งสางกอปีละเทื่อ
แม่นค่ะ
มันจัดการง่ายตั่วล่ะเนาะครับเนาะ
ค่ะ
กอหนึ่งก็เอาไว้ประมาณสี่ลำ
ค่ะ ประมาณสี่ลำ
เราเลือกกิ่งตัวใดที่มันแก่นี่
ค่ะ
คัดออก
ค่ะ
คือจั่งอันนี้มันแก่แล้วแม่นบ่ครับนี่ทรงเหลืองเหลืองแล้ว
ค่ะ ก็สิ้นปีพู้นล่ะค่ะ ถึงจะ อั่น ตัดออกค่ะ แล้วก็ อั่น เอาตัวใหม่ไว้แทนน่ะค่ะ
ครับ ให้ซุมหน่อออกใหม่นี่ไว้แทน
แม่นค่ะ ค่ะ ช่วงอั่น
อืม
ใกล้สิเบิดฤดูฝนมันสิ อั่น หน่อมันสิเริ่มเบิดแหน่น่ะค่ะ เราสิปล่อยช่วงหน่อนั้นให้มันขึ้นเลยค่ะ
อืม
เราค่อยเอาไว้แทนตัว อั่น ตัวเก่ามันน่ะค่ะ
ครับ เรา เราไปปล่อยให้มันสร้างลำช่วงปลายฝนบ่ครับ
แม่นค่ะ
ช่วงต้นฝนเราสับไปกินไปขายก่อน
แม่นค่ะ <chuckles>
โอ้ เบิดฝนแล้วจั่งปล่อยให้มันขึ้นลำเป็นลำเป็นกอ
ค่ะ
บัดนี้ก็เอาขี้งัวขี้หยังมาใส่ให้ปีละเทื่อ
ค่ะ
แต่งกิ่งแต่งกอก็ปีละเทื่อ
ค่ะ
ขี้งัวนี่เอามาแต่ไสครับมาใส่ให้เขา
ค่ะอั่น เลี้ยงวัวไว้อยู่นี่ค่ะ
งัวก็เลี้ยง
ค่ะ
ไสครับพาไปเบิ่งแหน่ครับ
ค่ะ
เลี้ยงงัว โอ้ เฮ็ดเกษตรแบบง่ายง่ายเลย
ค่ะ
ขุดสระปลูกไผ่เลี้ยงงัว
ค่ะ
เลี้ยงปลา มีอยู่มีกิน
ค่ะ ค่ะ
โอ้ ป๊าด งัวคือมีแต่ตัวเป็นตาย้านแท้ล่ะครับนี่
<chuckles> ตัวนี้ก็ใกล้ออกแล้วค่ะนี่
ครับ
ตัวนี้ค่ะ
จะได้สมาชิกเพิ่มแล้ว
ค่ะ
โอ้ ครับครับพ่อได้ใส่พ่อได้อาศัยอาศัยอัน
ค่ะ เป็นอั่นปุ๋ยไว้เราสำหรับใส่ใส่ไอ้ไผ่แล้วก็เอาลงนานำค่ะ
ครับ ได้เอาลงนาพร้อม
ค่ะ
โอ้ ครับครับ
ที่เหลือจากนาเราก็เก็บไว้ใช้แล้วก็เอาไว้ขายนำเนาะค่ะ
ได้ได้เหลือขายพร้อม
ค่ะ
ขี้งัวนี่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้ครับครับแต่ว่าผู้ใดผู้ใดก็อยากเอาไปใส่ไร่ใส่นาเนาะครับเนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
ใส่ขี้งัวแล้วมันดินงาม
ค่ะ
ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย หลายเติบเด้เนาะครับอยู่นี่
ค่ะ
เป็นกองหนาอยู่
<laughs>
อันนี้คือเอาแกบมาห้อยบ่ครับ
ค่ะ เอาแกลบมาโรยเพราะว่ามันไอ้ ไอ้นั่นค่ะ มันอั่นเหี่ยวมันอันนั้นค่ะ มันเละ เอาไอ้แกลบมาโรยพอให้มันไอ้นั่นค่ะ
อืม บ่ให้มันชื้นมันแฉะ
ค่ะ
ครับครับ บ่ให้มันชื้นมันแฉะไปพี่ครับพายางวนไปหาหม่องเถียงหม่องเก่าอีกนะครับนี่
ค่ะ
พอให้พี่น้องเราได้เบิ่งพื้นที่รอบๆครับ
ค่ะ
ทำเกษตรแบบง่ายๆ พอได้มาอยู่ไร่อยู่นาเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับพ่อเพิ่นก็มาพ่อสวัสดีครับ <laughs> ม่วนบ่ครับพ่อมาอยู่ไร่อยู่นา
ดีตัวละอยู่น่ะ
<laughs> ดีเลยเนาะพ่อเนาะ ลมก็เย็นๆบรรยากาศดีๆมาขอชมสวนนำหน่อยเด้อครับพ่อมื้อนี้ <laughs> ชมสวนสวยๆอ๋อปลูกหญ้าให้งัวพร้อมบ่ครับพี่
ค่ะ ค่ะ ปลูกหญ้าให้งัวพร้อมค่ะ
หาหาหญ้าไกลเลย
แม่นค่ะ
ปลูกเอง
ค่ะ
หญ้าพันธุ์หยังครับนี่
ไอ้มะ ไอ้หญ้าพันธุ์ไอ้ พันธุ์กินนารีหรือบ่ค่ะ
อ๋อกินนารี
ค่ะ
ปลูกหญ้ากินนารี
ค่ะ
ปลูกหญ้าหลายปานใดครับพื้นที่
ก็ เกือบเกือบไอ้ ไร่แล้วค่ะ
เกือบไร่
ค่ะ
พอให้งัวกินบ่ครับ
พออยู่ค่ะ
กุ้มปีบ่พี่ครับไร่หนึ่งนี่
ก็บ่คุ้มดอกค่ะ แต่ว่าก็ไคกว่าเราไปไอ้ ตัดไปเกี่ยวไอ้ข้างนอกค่ะเสี่ยงกับสารเคมีบางเทื่อเขาฉีดยาเราบ่รู้
อืม ครับ ให้งัวกินหญ้าในสวนนำเกี่ยวให้นำ
ค่ะ ก็สวนไผ่นี่ถ้าสมมุติว่ามันอั่น หญ้ามันยาวแหน่ก็ตัดให้งัวค่ะ
อืม หญ้าตัดออกนี่ก็บ่ได้ถิ้มเลย
ค่ะ
ไปให้งัว
ค่ะ
ตรงนี้เอาพี่ครับเป็นวงบ่อนี่เฮ็ดอิหยังครับนี่
อั่น ตอนแรกเพิ่นว่าเพิ่นสิเลี้ยงหอยน่ะค่ะ พอดีเพิ่นบ่มีเวลาเพิ่นก็เลยเอาไอ้ไว้ซะก่อนน่ะค่ะ
เตรียมพื้นที่ไว้ถ้าเลี้ยงหอย
ค่ะ
ครับ
หอยจูบกับไอ้หอยไอ้เชอรี่น่ะค่ะ ตอนแรกเพิ่นว่าสิเลี้ยงบ่มีเวลาน่ะค่ะ
ครับ ก็เลยเอาเท่าที่ไหว
ค่ะ
คันสมมุติว่าเรามาเปรียบเทียบว่าบ่มีเวลาแล้วมาเฮ็ดอิหยังที่มันยากยากนี่มันจะบ่ค่อยได้เนาะครับเนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
แต่ว่ามาปลูกไผ่จั่งซี้มันก็ยังได้อยู่
ค่ะ
เพราะว่ามันเบิ่งง่าย
ค่ะ
เลือกปลูกพืชที่เบิ่งง่ายเพราะว่าบ่มีเวลา
ค่ะ
นี่ครับเป็นอีกหนึ่งไอเดียให้พี่น้องเราครับผู้บ่มีเวลามักเฮ็ดเกษตรแบบง่ายๆ ปลูกไผ่ขุดสระเลี้ยงปลานี่ตอบโจทย์เด้เนาะพี่เนาะ
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ
<laughs>
ได้ทั้งขายได้ทั้งกินค่ะ
โอ้ ได้เทิงขายได้เทิงกิน
ค่ะ
มีอยู่มีกิน
ค่ะ
ถือว่าพอเพียงบ่ครับนี่
ค่ะ พอเพียงค่ะ
พอเพียงเลย
แม่นค่ะ
ครับมื้อนี้ก็ได้อาหารไปใส่แรงแล้ว
<laughs>
<laughs> ใส่ครับ
ค่ะ
อาหารใส่แรงปลาดุกสิเอาไปเฮ็ดหยังกินล่ะครับพี่นี่
ก็เอาไปแกงค่ะ
เอาไปแกง
ค่ะ
แกงปลาดุกครับ นี่ได้ของอยู่ของกินแล้วมีหมากแก้วมังกรนำนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
พอได้กินเสริมกัน
แม่นค่ะ
นี่ครับกระย่างมาสุดบนพื้นที่พอดีเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
บนพื้นที่พอดีครับแบ่งพื้นที่จากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็แบ่งมาเฮ็ดสวนนำเล็กๆน้อยๆปลูกข้าวไปแล้วมันก็บ่งาม
แม่นอยู่ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมาสละนิดหน่อยมาทำสวน
ค่ะ
สวนไผ่พร้อมเนาะ
ค่ะ
ได้อยู่
สวนไผ่พร้อมค่ะ
ครับ
<chuckles>
ได้ได้อยู่ห่มอยู่เงาครับพี่น้องครับนี่
ค่ะ
ครับครับโอเคครับ
ค่ะ
บัดนี้สุดท้ายนี่พี่แตนมีหยังสิฝากหาพี่น้องเฮาบ่ครับผู้บ่มีเวลาแต่ว่าอยากมาทำเกษตรเนี่ยนะครับ
ค่ะ ก็ไอ้อยากเชิญชวนนะคะว่า อั่น ถ้าบ่มีเวลาให้ อั่น ไอ้ ปลูกเกษตรแนวที่ว่ามันยากมันนั่น ให้หันมาปลูกไผ่ก็ได้ค่ะ เพราะว่าปลูกง่ายแล้วก็ทนนำค่ะ ทนแล้งทนฝนนำค่ะ
ดูแลง่าย
แม่นค่ะ บ่ได้ใช้ ใช้สารเคมีน่ะค่ะ
ปลูกขั้นนั้นบ่ค่อยมีเวลาก็มาปลูกไผ่ขุดสระเลี้ยงปลา
แม่นอยู่ค่ะ
มีอยู่มีกิน
ค่ะเกษตรพอเพียงเรานี่ล่ะค่ะ
ครับ เกษตรพอเพียงเนาะครับเนาะจังซี่ก็ถือว่าเป็นตาอยู่ได้อยู่เด้เนาะครับเนาะเป็นชีวิตที่น่าอิจฉามากๆครับนี่ชีวิตที่ในเมืองกรุงบ่สามารถมีบรรยากาศแบบนี้ให้เฮาได้เนาะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ
<laughs> ลางคนไปอยู่กรุงเทพนี่คิดอยากมาอยู่จั่งซี้แรงเด้เนาะพี่เนาะ
แม่นค่ะ แต่กี้ก็เฮ็ดงาน อั่น ไอ้โรงงานคือกันค่ะแต่กี้ ก็มันน่า ไอ้ มันนั่นเฮ็ดไปเฮ็ดมามันนั่นอยากกลับมาบ้านน่ะค่ะ กลับมาบ้านก็ เออ มาเฮ็ดเกษตรน่ะค่ะ
อยู่โรงงานก็อยากกลับมาบ้านเฮ็ดเกษตร
แม่นอยู่ค่ะ
คิดฮอดธรรมชาติ
แม่นอยู่ค่ะ อยู่ไอ้โรงงานมันก็วุ่นวาย
บรรยากาศ
แม่นอยู่ค่ะ วุ่นวายแล้วก็ไอ้สารเคมีพวกนั้นมันก็หลายน่ะค่ะ ก็เลยอยากกลับมาไอ้บ้าน
กลับมาใช้ชีวิตชิลๆอยู่บ้าน
แม่นอยู่ค่ะ
<laughs> เป็นชีวิตที่หลายคนใฝ่ฝันแรงครับพี่น้อง
ค่ะ
ทำการเกษตรโอเคครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมมีหยังคิดเห็นก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนำนี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมชาวสวนยุคใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ